วันพิเศษกับคนพิเศษปุณณ์ลูกชายนุสบาพาแฟนพบพ่อแม่หวานชื่น วันเกิดอายุครบ 22 ปีในปีนี้ของหนุ่มหล่อปุณณ์ ปุณณกันต์แฮปปี้มากเพราะมีทั้งคุณพ่อคุณแม่บี พุทธิพงษ์นุชนุสบาปุณณกันต์มาร่วมอวยพรกันพร้อมหน้าพร้อมตา รวมทั้งมีหวานใจสาวหมวยสุดน่ารักคอยเคียงข้างไม่ห่าง โดยหนุ่มปุณเผยภาพสุดชื่นมื่นผ่านอินสตาแกรมมีแฟนๆร่วมทั้งคุณอากบสุวนันท์เข้ามาอวยพรว่า Happy Birthday นะครับพี่ปุณณะมีความสุขมากๆแข็งแรงปลอดภัยนะครับ